กราบสบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง กับบรรยากาศสดชื่นพี่น้องเอ้ย
เออ ใช่น่ะ
ฝนมาตกแล้วพี่น้องมื้อหนึ่งแล้วพี่น้องน้ำก็แห้งมาเลย บ่ได้ดำให้ดำหน้าดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่ครึ้มซื่อๆเนาะ บรรยากาศดีคักพี่น้องมื้อนี้ สงสัยเห็ดปวกสิออกแล้วกันนี่
เอาโลด มามีน้ำพอได้ลูกนะ เด้อ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศีลนะพี่น้องเนาะ ศีลใหญ่พี่น้องสาวการ์ตูนเพิ่นสิไปใส่บาตร หยาดน้ำนะพี่น้อง น้องน้ำโซ น้องน้ำโซก็อยู่นำ นำพ่อเนาะ สิไปล่ะ
โอเคเปิดได้ละ
ไปสิฮู้นำเจ้าเนาะ
ไปนะ ไปใส่บาตรท่านไหนยังกว่า
ลูก ลูกชายเบิ่งแม่
เอ้ย
แม่กำลังสิไปใส่บาตรเนาะเพราะว่าแพ่แว่
เอ้ ย แม่ไปใส่บาตรแล้วลูกนะไปเงิน
ลูกชายแนมเพราะว่าแพ่แว่
เนี่ยดอกไม้ก็บ่ได้เก็บมา
นั่น ก็ไปเอาเงินไปบูนไปแล้วย่างไปเลย
เรื่อง
อืม พวกกำลังเตะมันพี่น้องจักเอาหยังในกระเป๋า
สิเอาเงินสบายดีพี่น้อง
ใส่บาตรได้เพิ่นนี่ ครั้งแรกในรอบ
คลอดตั้งแต่คลอดลูกมา
ห้า ห้าเดือนพี่น้องเอ้ย แต่คลอดลูกยังบ่ได้ไปจักเทื่อใส่บาตรมื้อนี้สิ มื้อดีเพิ่นเนาะ เอาเงินไปจักหมื่น ใส่บาตรคือใช้หลายแท้ หลายหมื่นแท้
สองหมื่น
สองหมื่นบาทใส่เงินใส่บาตรสองหมื่นพี่น้อง ลูกชายก็แนม แม่พ่อว้ออยู่
อันนี้ไปใส่ซื้อขนม ใส่บาท
ไปไปมันสวยแหละ
ใส่บาท แต่ว่าเพิ่นใส่เบิดตาแล้วจักพี่น้องท่านได้ไปอยู่ข้าวต้มขนมเขาท่านได้ได้ยังท่านได้ไปซื้ออยู่
ไปดอกก่อนหกโมงสิบนาทีนี่
บ่
ไปสิสันใส่แต่เช้าเนาะพี่น้อง
อยู่น้ำพ่อเด้อลูกเด้อ อีแม่ไปใช้บาทกันเด้อแพงเด้อ อีแม่ใช้บาทก่อนเด้อแพงเด้อ เด้อ แม่ใช้บาทก่อน
อ่า เบิ่งอีแม่เพิ่นเพาะเพาะไปเถินไปเถิน
เด้อ มาอยู่ได้อีพ่อเด้อ เด้อ
บ่ทันได้
บ่ทันกันละใส่น้ำล้างแรงน้ำล้างโหลดเนาะพี่น้องเนาะ ไปก่อนพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วเพิ่นเพิ่นย้านบ่ทันอืมได้เท่านะ ไปแล้วเพิ่นเนาะเพิ่นไปใส่บาตรแล้ว ใส่อีแปะนะ
อ้าว บุญบ่เกี่ยวกับเกิบ
ย้านว่าเนาะ เอาแม่ดอกไม้จ้ะ
สิไปเก็บดอกไม้ก่อน
เพิ่นไปใส่บาตรแล้วพี่น้องเหลือแต่ลูกชายบาด เพราะว่าไผแวะเนาะ ลูกชายพี่น้อง เพิ่นแม่หลังจากแม่เพิ่นไปใส่บาตรเนาะ นอนอยู่นำพ่อบัดนี้พ่อแพ่แวะอยู่ จบ สุกเอ้ย โชคเอ้ย สบายดีปะลุง สบายดีปะลุงแน่ เดินน้ำเดินนาอีกดำหน้าดำหน้าแล้วพี่น้องสีพาน้องรับโศกไป ศัลยกรรมก่อนพี่น้อง ถามเพิ่นก่อน ถามว่าเพิ่น ไปได้บ่ ไปได้เฮาก็สิไปนะพี่น้อง สิถามพ่อเฒ่าอยู่เวียงจันทน์เนาะพี่น้อง พอเราอยู่เวียงจันทน์ให้เพิ่นให้เพิ่นติดต่อ ทางโรงหมอว่า เขา เขามาเฮ็ดหรือบ่เนาะ ถ้าเขามาเฮ็ดเฮาก็สิไปศัลยกรรม ทันทีนะพี่น้อง เอฟ ซี น้องน้ำโชคก็อย่าลืมให้กำลังใจเด้อมาสู่ทุกคนเนาะ เอฟ ซี เพิ่นว่าไปศัลยกรรม ตอนนี้ก็ดีเพิ่นว่าให้มันบ่มีแผลเนาะบ่ให้มันเป็น เป็นแป้วเนาะบ่ให้มันให้มันงามกว่านี้
ไปใส่บาตรลืมทิพเขา
โผดโพนะสาวการ์ตูนนะสาวการ์ตูนไปใส่บาตรนั่นลืมติบข้าวพี่น้องกลับมาเอาติบข้าวเลย
จับมาที่เขาอีกเก่าจบนะ
ไปไปไป ซอยละ ลูกชายก็นอนพอเวาะเฟ่เว่แท้สู่เขานี่ตึงตังตึงตังตึงตังเพิ่นสลึงแล้วบัดนี้เอาเอา โชคเอ้ย โชค เนี่ยลูก หืม ไฮ เด้อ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  นั่น นั่น เพิ่นพังในเวลาเฮาว่าเพิ่นฮู้หมดเด้อพี่น้อง ฮู้ว่าเฮาสิพาไปศัลยกรรมจัก ไปศัลยกรรมจังรอเนาะ คันบ่ศัลยกรรมบ่รอเด้ลูก ไปศัลยกรรมแต่น้อยมันก็ มันก็สิงามกว่านี้เนาะพี่น้องถ้าใหญ่มากก็บ่อยากงามปานใด คือว่าแหละโรงหมออยู่ลาวก็ อยู่ไทยมันคือกันจัง เนาะพี่น้อง อือๆๆ อยู่เวียงจันทน์พู้นอยู่ลาวพี่น้องเอ้ยบ่แม่นใกล้ๆเด้พี่น้อง <coughs> ไปก็มืดมื้อเพื่อสิฮอดพี่น้องเอ้ยนั่งรถทัวร์ไปก็ พู้นสิปีนเลยพี่น้องเอ้ย สิปีนงาวนอน เพิ่นตื่นแต่เช้าพู้นพี่น้อง ตื่นแต่ห้าโมงพอลงมานึ่งข้าว ให้แม่เพิ่นไปใส่บาตรเพิ่นก็ตื่นนำอีก ลิ้นเพิ่นน่ะ ดื้อคนดื้อนะพี่น้อง คนดื้อคนซน บ่ค่อยให้ปานใดดอกส่ำหนึ่ง เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังลูกเฮ็ดหยังอ้าย เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง อ้าย นั่น นั่นเฮ้ย เฮ้ย เอาตึงเอาตึงเอาตึง ดื้อคักเนาะพี่น้อง ดื้อแฮงๆ หยังลูก หึ หึ อืมหยังลูก แม่เสแม่ไปใส่บาตรอย่าให้เด้อ อย่าให้เด้อ เดี๋ยวแม่ก็มาเจ็ดโมงครึ่ง แม่ก็มา อยู่นำพ่อน่ะ โอ้พี่น้องโอ้ลิลี่เอ้ย คนนี่ โอ้ ถึงนี้บึ้มบั่มบึ้มบั่มลิลี่ออกคละคละ ดื้อโพดโพพี่น้องเอ้ยลูกชายก็ อ้าย นั่นอีงอเพิ่นสิเจ็บไปศัลยกรรมเลยพี่น้องเอ้ย ให้ปะโทปะจัก มามา มามาโอ้ลิลี่มาละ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 แท้ น่ะโอ้โหเฮ้ยย้านเด้ เฮ้ยลิ้นให้ป้าลุงเบิ่งนะย้านเด้ไผสิเบิ่งลิ้นเจ้า เฮ้ย น่ะเฮ้ย โอ้ลิ้นแหลมๆซะพี่น้องเอ้ย ปลายแหลมๆซะลิ้นมันก็ เฮ้ยโอ้ ปิ้นปิ้นปิ้นกินมือเจ้าของพี่น้องเอ้ย กินฮอดกินฮอดแพพี่น้องแพก็กินผักขี้หนู โอ้ ยกแข้งยกขาขึ้นเฉย ความดื้อความซนพี่น้องบ่มีไผทอ โอ้ โซก โซกเอ้ยโซก ไปเด้อ ปล่อยปลาก่อนเด้อ โอ้ เวลาปีนใส่พลังพี่น้องแอะโลด พูด พูด พูดปีนแล้วบัดนี้พูดพูด พูดอ้าวลงคือเก่า อ้าวหน้าดำหน้าแดง หน้าดำหน้าแดง เครียดเลย โชคเอ้ย ให้พ่อมา มาเด้อมาเด้อ ให้พ่อเด้อ จักเลียวหาหยังพี่น้องเอ้ย หาย กินมือเจ้าของบ่ เมื่อยแล้วพี่น้องเพิ่นเมื่อยแล้ว เมื่อยแล้วไปก่อนพี่น้องจบคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสบายดี